ใช่ครับ
เปิดขายบัตรแล้วด้วย
เปิดขายบัตรแล้วครับที่ Thai Ticket Major นะครับ ก็ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย
ค่ะ
ครับผม
ไฮไลท์ spoil ได้ไหมที่นอกจากที่พูดมาเมื่อกี้มีอะไรบ้าง
ไฮไลท์ผม
ที่แบบเฮ้ยต้องซื้อต้องซื้อ
อืม
ความพิเศษนะคะพี่
ความพิเศษ ความพิเศษเรามีแน่นอนครับ มีแน่นอน คือตอนเนี้ยพูดอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนไปดูกันในวันนั้น แต่ว่าอะไรที่ทุกคนอยากเห็นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นมิ้นท์บนเวทีด้วย ตัวตัวคุณมิ้นท์บนเวทีด้วย แล้วก็ตัวพีคบนเวที เนี่ยแหละก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเฝ้ารอกันครับผม
คนก็คงอยากเห็น moment แบบฟินๆอะไรแบบเนี้ยเนาะ
จัดไว้เยอะไหมคะ
เอ่อ
ที่ไว้เสิร์ฟ
ก็เดี๋ยวจะเอาเสิร์ฟอาหารบนเวทีแล้วกัน เราจะมีน้ำผึ้งส้มตำแล้วก็ใส่น้ำผึ้งด้วย
ส้มตำอืม
อันนั้นไม่น่าฟินนะปี
พี่พูดไปเรื่อยเลยครับผม ครับ
ค่ะ
ถึงขั้นต้องเตรียมหมอนไปไหมคะคนดู
หมอเราไปฟาด
เอ่อ
พาไป
กัน
หมอไปฟาดกัน
จิกอะ
<laughs> หันมาแล้วก็